เอาแล้ว โชว์หน่อย ลีลาเยอะ นกใหม่ นกเสียงไง
นกใหม่ยังไม่ได้ขันเลย
กำลังได้มาไม่ถึงอาทิตย์ แต่เราก็เชื่องอยู่
อันนี้เป็นนกใหม่
นกเฉลย
เฉลย
นี่พระเอก ตัวจริง
ใครเป็นคนทำได้ ไอตัวแรก ทั้งบ้านมี3ตัว
ได้มาเขาก็ซื้อไปหมด เอาคูแล้ว เดี๋ยวต้องใส่สูตรพิเศษ มาเนี่ย
สูตรพิเศษต้องเปิดเสียงบ่
มันตื่นแต่ของซื้อมันบ่คู
หืม
หัว
พี่ดา
เอา
And when applied every day, this same stabilizing power can deliver profound renewal. Discover your center of strength.
อุ้ยปิดเถอะ เสียงโทรศัพท์พี่อะ ไอตัวแรกกับไอตัวเนี้ยพี่รักตัวไหนมากที่สุด
ตัวนี้มันได้เฉลยหลาย
ตัวนี้ได้เฉลยหลายกว่าตัวแรก
ตัวแรกมันนกไหม แต่ว่า มันคนละอย่าง ถ้าเอาตัวนี้ไปไม่ได้ก็เอาตัวนั้นไป ได้ ตัวนั้นเอาไม่ได้เอาตัวนี้ไปได้
เออ <laughs> สลับกัน
ตัวนั้นก็หมานคือกันนะ
ตัวนี้ก็หมานคือกัน
ลานเต็มกรงเลย
<laughs> มันซ้อมแลน คันมันออกจากคอกได้แล้วมันก็แลนหูหลูบเลยแหละ
วัด มัน
พี่เอาข้าวนั้นมาให้ยัง
นี่เด้
ติ อุ้ย
จะกัดมือคนโอ้
ตัวนี้มันดิ้น ตัวนี้เป็นนกเชลย เป็น เชลยที่ได้มาใหม่คลิปล่าสุด นี่ ต่อ ตั้งเพนียดไม่ถึงนาที
มีคนจองแล้วแต่บ่ขาย
มีคนจองแล้ว แต่ว่าไม่ขาย จะเอาไว้เลี้ยงเอง
มันเสียงไงแล้วมันใจนะ
เสียงใหญ่ เดี๋ยวถ้ามันขันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่ก็ถือว่าเชื่องอยู่ สามีบอก ตัวพุ่นก็ขันอยู่
ไปเบิ่งหน้าของท่านเนี่ยมันตีกันจนสาดนะ เห็นมันตีกันอยู่เดี๋ยวมาอื่นถ้าว่างเดี๋ยวจะไปใส่เบิ่ง บ่แน่อาจจะได้ นกกำลังหาว
<laughs> ไปแล้วจบคลิปแล้วจ้ะ